นี่ครับ ตัวแรกนี่ครับ นี่ตัวแรกครับ นี่ตัวที่สองครับ สองตัวแล้วครับ ขึ้นแล้วครับบัดนี้
นั่นก็ไฟข่อยเสียใส่บุบัด
จักเป็นผู้ใดมาแต่ทางไหนดอกนี่ครับเนี่ย มาเนี่ย มาพ้อกันอยู่กลางทางเพิ่นมาเฮ็ดหยังบ่นี่เพิ่นมีกระสอบมาพร้อมครับเนี่ย
บ่แม่น ได้ซ้ำนี่ล่ะปลานั่นแหม่ปลาที่เคยเอาแหม่
เนี่ยไข่หมด
แล้วบ่ได้ปลาบักเสริมนี่แม่
โอ้
เออพอได้โลกว่าๆนี่ล่ะสองปลาน่ะติดกันนั่นน่ะปลาดูน่ะ
ปลานกขุมแสงเลยปลานก
ไปหยังก่อนครับลุง
ปลานกขุมทัดกันไปอีกน่ะ
ไปแย่ไข่มดแดง
เนี่ยไข่มดแดงโอ้เป็นสู้ๆครับช่วงนี้
นี่ แย่ไข่มดแดงนี่
มาเบิ่งไข่มดแดงเพิ่นครับ
ผู้นี้มักแง่
โอ้คนมักแง่เบิ่งครับ
คนผู้นี้มักแง่บอกเนี่ยคนผู้นี้มักแง่
พูดอ่ะ
ฟังเสียคนผู้นี้มักแง่ท้ายพร้อม
ลุงเจียมครับลุงเจียม
คนผู้นี้มักแง่ฟังเสีย
สาขานกเขาเพิ่นมาแง่ไข่มดแดงครับ
เออคนผู้นี้มักแง่เนี่ย
แฟนมันครับ
บอก
พูดได้หลายขนาดครับไข่มดแดง พูดอ่ะ
หาไปก็เสียบอยู่ใครกูได้เสาปูนอยู่บางนี่
ไปของสิบเหรอ
ไปเพิ่นสิไปต่ออีกเลยครับ
หลังน้องเสียได้จำ หลังน้องเสียบอกว่าต้นเขา
ปากท้องปากท้องหลังต้องเสียมีหลักเสียหลังเสียหลัง
กำลังวัดดึงเขาแล้วครับ กำลังคู่ใส่กันอยู่นี่ เสียงอยู่ไกลเนาะครับย่านว่าเขาอยู่หรอกครับเสียง เอานกมาฝึกครับ
มันหาวังตีปีกพอดี
เอานกมาฝึกนกไม้เนาะครับนี่เป็นตาสาวนี่ครับ
บินนี้หรอก
ครับขึ้นมาแล้ว เห็นนี่อยู่ใน กล้องอะ
คือนกดิ้นอยู่อันพะเนียดไอ้มันบ่ได้อยู่ในพะเนียดนี่เดียวเบิ่งนกกันน่ะ นั่นน่ะมุมๆดำๆนี่เห็นบ่น่ะ คือว่ามันคือมันสิถือนี่แหละ
เมียนอยู่ดอกขั้นเมียน
มันแนบๆๆๆๆเนี่ย
ทั้งใต้มันนกยังบินเข้ามา
นกเขา
นกเขาอยู่บ่
มันบ่มันดีลักษณะคือตีปีกบ่ได้มันแนบๆๆๆๆแม่มันนกแม่
เดี๋ยวมันคือบ่เหียกเอาอีกเนาะ ย่างกับช่องมึงดู โสเสียงเขาเป็นรุ่นครับ <laughs> มันอยู่ไกลเลี้ยวบ่เห็น
เดี๋ยว
แต่ว่านกป่านั่นมันบ่กล้าขึ้นไปหานกตัวครับก็เลยว่ามันนกติดเดี๋ยวนี้ เลยสิพากันเข้าไปเบิ่ง โอ้เดี๋ยวไปฮอดหม่องผมเดี๋ยวผม ถ่ายเบิ่งครับป่า นั่น โอ้นกถึกอยู่ดอกห้องอึกอึกเนี่ย เนียน
นกนี่มันสิบ่ฮ้องบ่เป็นที่ใด
ห่วยนกแม่นบ่ห้องดิ
เอาตัวมันโค้งมันก็สิติดไปหือไง
ตัวมันโค้นบินออกมานี่นี่
มันเนียนบ่
นี่ตัวมันโค้นบินออกไปหาต้นนั่น ตัวนี้มันอยู่ทางนี้นี่
ผมไปเห็นมันถือเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวว่ามันดิ้นอยู่แม่
โอ้พะเนียดสองนาฟาดอีกแล้วครับหมานคือเก่าครับ ออกไปพุ่นละเดี๋ยวจัง นกไหมครับโอ้นกมาฝึกนกมาฝึก
ยังเจ้าว่าตัวนั้นโหลดบ่เสียยังได้กับเขาหา
ต้นเด้
นี่หยัง
โอ้เดี๋ยวมันนำกับประกันนั่นกัน โอ้ลักษณะปีกที่ สวยงามดูครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งจับเบิ่งกันครับอยู่ข้างนอก มาหลุดมาสมน้ำกัน เป็นนกถึกนกเมียก็ได้
บอกมาด้วยหน้าโคกหินเนี่ย
เบิ่งดูเอารวดนะโคกหินแห่ขาวเดียวนี่ บ่ถึง10 นาทีนี่ จัดอีกแล้ว เช็ค นกถึกนกเมีย
อะไรดากแข็งเรื่องห้าง
ห้างแข็งบ่
ห้างแต่ว่าแข็ง
นกถึกซั่น
ห้างแต่แข็งว่ะจับบังเอา
เอายกโป้ดู
ไปไหนอ่ะ
นี่
ห้างแต่แข็ง
ใส่เบิ่งเพิ่นเลือกงาครับ เลือกกิ่งจังไดแบบจังไดเนาะครับ ว่า เพิ่นสิใส่แบบใดมันจังสิ นั่นแหละครับควันมันกองดองนั่นครับ เห็น ไม้ตาไว้คันแม่น สิแม่นบ่นี่ครับนี่ แต่ว่าสิบ่แม่นมีหางมดแดงบ่ล่ะ
นี่หมดแข็งวะ มันนี่นะ เห็นบ่
แม่นบ่มีดอก
ตัวนี้เขามาลงบ่อย่างนี้หรอ
โอ้ลุงไสโทรมาบัดนี้
เห็นบ่
ยังบ่ทันได้รับอยู่เดี๋ยว
เบิ่งกันเบิ่งกัน
มีสายเขาครับแต่ว่าให้บ่ทันได้รับลุงไสโทรมา
เดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
ต้องถ่ายคลิปนี้เห็นแล้วซะกันยังสิรับ ครับ ถึงบ่ ครับ
ถ้าเก่าคนนี้มืดบ่จะขันเนี่ย
ขันอยู่ดอกตัวนี้มันอันนี้เนี่ยอยู่ เพิ่นนี่มักควันโล่งนี่ครับเพิ่นนี่
โอ้โหมา เอาข้าอย่างนี้มา โอ้ย ข้าอย่างนี้
ติดกิ่ง นั่นละออกแล้ว ลงควันเดียวบ่
บ่เห็นแม่
นั่นละดึงลงมาเลย
นี่ มันพับลงเหรอ
นี่พับลงใส่บุล่ะ
โอ้มันข้างอ่ะ เอ้า มันข้างอ่ะนี่บ่ได้ บ่ได้สิเก่ามัน
มันนั่น ของกับอันงานนี่เด้งานทั้งนอกนี่
งานข้างนอกมันเป็นไรถึงบ่
เออ ต้องเอาทับงานนอกมั้ง ได้บ่ เอา ได้อยู่ดอก เอารอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับ
โอ้มันคิดหลาย
เอา ตัวที่สองแล้วครับ ไปเบิ่งนำกันครับ
ตัวคู่น่ะมันติดอะเห็นบ่
ฮะ ตัวคู่มันละคันแม่น
ตัวผู้กวนติด
ฮะ
ตัวนี้ตัวผู้กวนตัวนั้นบ่แม่นตัวเสียงหน่อย
แม่นอยู่บ่
เออเสียงหน่อย
เบิ่งครับเพิ่นเรียกควัน นกเขามีเปอร์เซ็นต์ถืก หลายครับ 80% พุ่นละ ควันของเพิ่นบ่ค่อยพลาดปานใดครับ หลังวัดจัดอีกแล้วครับ เจ้าหลังวัด เสียงกลางไปใหญ่คูอ่างสองคำครับ ลังเทือกับสาม ดินยับๆอยู่เทิงๆพุ่นครับ
จับอยู่ตอนนี้หน่อยเขาคู่เดือนไปแยกกลับตึง หยับลงมาหยับลงมามาจับอยู่ควันนั่น จับอยู่ควันของจอง
ควันกองจ้องกันเตี้ยพอดีแล้วหั่น
เดี๋ยวเขาเดียวนกเขาเนี่ย
โอ้ผิดแต่บ่ได้คลิปเสียงมันครับเพราะว่า มัน บ่ได้อันนี้เนาะครับนี่นั่น กินมาบับยนครับ ตัวนี้เสียงน้อยเตี้ย
เสียงน้อยตัวนี้เสียงน้อย
เพิ่นนั่งฟังเพิ่นว่าเสียงน้อยว่าซั่น ฮะ
ตัวขันอยู่ซี่นี่เสียงน้อยเขามาคู่กับเสียงน้อย
โอ้
บ่แม่นตัวนั้นตัวนี้เสียงตัวนั้นฟังมวนคนตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้สีงามตัวนั้นล่ะ
รอลุ้นรอเบิ่งครับว่าตัวใดสิงามตัวใดสิขี้ร้าย
แต่ว่าตัวนี้เสียงบ่ดีดอก มาทรมานทรกรรมกูแท้ ไม่ทราบ เอารถไปจอดที่บัดเอาตัวนี้ไปต้นกรอบๆ
เออ
นี่หาตัวนั้นยานโนกระปูดหาแทนบ่ขัน ปกติตัวนั้นเอาขึ้นมันขันไว้นะตัวนั้นเนี่ย แล้วก็บนนั้นเอาขึ้นมันขันไว้อยู่ดิ
ตัวใด
ตัวนั้นนะ
นั่นแล้วแต่ว่านกตื่นนกกระปูดเลย
ยานตุ้นนกกระปูด
นกกระปูดเขา นี่ครับ เฉลยตัวที่สอง เฉลยรวมเท่าไหร่แล้วดิลุง ได้จากตัวเราบักหลังวัดนี่
บนหกตัวเจ็ดตัว
หกตัวตัวนี้ตัว ที่เจ็ดโอ้นกทนสีแดงๆครับ สวยงามอยู่
หางามแต่ว่า เสียงบ่มวน
ตัวลายก็งามครับ ลายสนับปีกทีลายงาม สนับปีกขึ้นปกหลังพุ่นครับ เสียงน้อยครับ
เอาเด้อมาเด้อต้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปเด้อ
<laughs>
ลงแต่ยามเมาดิ มา
ไฟสมอ
เออ
โอเคครับ นี่ครับเสด็จตัวที่สอง ของไก่ หลังวัดเนาะครับมาใส่ควันที่สามนี่บ่ทันขันอยู่ครับมีแต่นกปลาขันก็อยู่หั่น นกผมก็บ่ขันครับ ว่ามันกระหม่อมแก้วบ่ล่ะนี่ นี่หยังเนาะครับนี่นะครับลาย ลกปีกไปแล้วครับ
ขมอมแก้วกว่าที่
นั่น
แก้วใหญ่กว่าที่
นี่ครับ ตัวแรกนี่ครับ นี่ตัวแรกครับ ตัวที่สองครับ สองตัวแล้วครับ ขึ้นแล้วครับบัดนี้
นั่นก็ไฟข่อยเสียใส่บุก่อน
ลุงใส่มาสมทบอีกครับ กำลังสิไปใส่นก
หาเนี่ยไปใส่
พูดแล้วครับมันสิไปใส่ทั้งพุทธละ โอ้ใส่กันก็กล้องยานี่ชุดหนึ่งมัน
เจ้ามันเข้ากันบ่
ได้ยินเสียงมันเข้าตอนใส่นั่นผมใส่ไว้นั่นครับนั่น นกลุงใส่ไว้นี่
โอ้ติดแล้วอีหลี
ถือว่า
เออแม่นแม่น เห็นไงสำเร็จตัวนี้นะ
นั่นครับโอ้ย นกเฉียงกลางไปหาไงบนนกกามพร้อมครับ ครับ มาเบิ่งตัวน้ำกันครับ
ขันอยู่นี่
ผมก็ว่าสิมาใส่นี่ดีละ <laughs> เจ้ามาใส่ก่อนผมก็เลยมาใส่ <laughs> ผมเลยแพ้ออกไปพุ่น
เอาไว้หันละต้น
โอ้นกงามครับนกงามครับ ไปถือไปพุทธ ถือย่างไปพุ่น ไปได้ของแข็ม โอ้บอกลูกนกคนจัดล่ะครับของลุงเชหมานแล้วหมานแล้วยังกับผมครับบ่ทันหมานนกบ่ขัน
มันกำลังเขา ขันนะมันกำลังออกดูมันกำลังคึกงามแบบนี้
นกบ่ขันคือเพิ่นครับ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้อๆครับ
โอ้หมานใช่ ฮะ เอาหมานแต่ว่า เสียงเยอะตัวเนาะ
ครับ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 
นี่ผ่านกรรมการเนาะ นกคุ้มเดียวจะไปใช้ นกคุ้มเดียว
อ๋อครับ
ผู้ชายกับชายเดียวมาเอ้ย
เอามาถ่ายคลิปคักๆนี่เนี่ยเดี๋ยวเจ้าจะเฝ้าไปนะเดี๋ยว
โอ้สิเลี้ยงบ่ตัวเนี้ย เอาไว้เด้อขโมยเลี้ยงเดี๋ยวสิเอาไปขัง
นั่น
แต่ว่าเสียงไงวะ
เออนั่นล่ะ
นกไง
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
งามครับงามเบิ่ง เบิ่งหลายเบิ่ง
ลกปีกไว้ข้างเดียว
เฮ้ย ลองปล่อยกันไปอยู่บ่บินอยู่บ่
ลกปีกไว้ข้างเดียว
โอ
โอ้้เขาเลี้ยงอยู่ดอก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลกปีกไว้ข้างเดียว
เป็นยังไงครับ สวยงามปะ
งามงาม
โอ้ลายงามครับลายงามลายงามนกกระตูงาม ดูนะ
มันบ่ลายงามแต่พอใช้ล่ะมียิ่งสักลายพอมันงามที่เขาล่ะ
งามอยู่
ตัวใหญ่พร้อมครับ
โอ้คือมีขนว่านก
ยังไงน่ะ
มีคนครับ เอายกตัวนะครับลุงชัย
น้ำปลาจะไปเสียบ่
เยี่ยมเยี่ยม
นี
กูอ้อมไป่ได้ซ้ำ
แจ๋วเลยล่ะ
ครับผมบัดนี้
นี่ล่ะ เขาแง่หมด
มาเบิ่งครับโอ้จักเป็นผู้ใดมาแต่ทางไหนดอกนี่ครับเนี่ย มาเนี่ย
บ่แม่น
มาพ้อกันอยู่กลางทางคนมาเฮ็ดหยังวะนี่คนมีกระสอบมาพร้อมครับเนี่ย
ได้ซ้ำนี่ล่ะปลานั่นแหม่ปลาที่เคยเอาเนี่ย
เนี่ยใครหมด
แล้วไม่ได้ปลาบักเสือแง่
โอ้
เออพอได้โลกลัวนี่ล่ะสองปลาน่ะติดกันนั่นน่ะปลาดูน่ะ
ปลานกขุมแสงไปปลานก
ไปหยังก่อนครับลุง
ปลาหนุคุมทัดกันไปอีกนะ
ไปแย่ไข่มดแดง
เนี่ยไข่มดแดงโอ้เป็นสู้ๆครับช่วงนี้
นี่ อ่ะแย่ไข่มดแดงนี่
มาเบิ่งไข่มดแดงเพิ่นครับ
ผู้นี้มักแง่
โอ้คนมักแง่เบิ่งครับ
คนผู้นี้มักแง่บอกเนี่ยคนผู้นี้มักแง่
พูดอ่ะ
ฟังเสียคนผู้นี้มักแง่ท้ายพร้อม
ลุงจำครับลุงจำ
คนผู้นี้มักแง่บางเสีย
สาขานกเขาเพิ่นมาแง่ไข่มดแดงครับ
เออคนผู้นี้มักแง่ไหม
แฟนมันครับ
บอกว่าคนนี้มักแง่บางที
ของแข็มโอ้ยเพิ่นได้หลายขนาดครับไข่มดแดง พูดอ่ะ
หาไปก็เสียบอยู่ใครกูได้เสาปูนอยู่บางที
ไปของสิบเหรอ
ไปเพิ่นสิไปต่ออีกเลยครับ
หลังน้องเสียได้จำ หลังน้องเสียบอกว่าต้นเขา
ปากท้องปากท้อง
หลังต้องเสียมีหรอกเสียหลังต้องเสียหลัง